ขาบาที่ลอยนี่มันโตบางเนาะ
สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องชาววัวนะครับ มาเลาะทางบ้านหนองจำนักนะครับ หนองจำนักอยู่ ตำบลขามใหญ่บ่ โอ้นี่เด้บ้านหนองจำนักตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเลาะเบิ่งงัวงามของฟ้าตะวันฟาร์มนะครับ ฟ้าตะวันฟาร์มนะครับ บ้านหนองจำนัก ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่พามาเบิ่งคอกงัว เจ้าของเพิ่นเป็น หมอรับผสมเทียมน้ำนะครับ แล้วก็ เลี้ยงงัว เพาะลูกขายน้ำนะครับ นี่นะครับเห็ดเป็นสัตว์เป็นส่วนดีเหลือเกินนะครับ เจ้าของบ่อยู่อยู่แต่น้องชายบ่ หรือลูกชายเพิ่นเนาะนั่นเนาะ น้องนัดบ่ น้องชายหรือลูกชาย ลูกบ่ โอ้ <laughs> เป็นหลานเป็นหลานเป็นหลานของ เจ้าของฟาร์ม พ่อจะเว้าแทน เจ้าของฟาร์มได้บ่ลูก ได้เอาได้ติดไม้ ได้ติดไม้เข้าคอเลยเด้อลูกเด้อเดี๋ยวเปิดไม้หรือยังอ่ะเปิดละ เมื่อนี้นะครับอยู่ที่บ้านหนองจำนักนะครับ อยู่ที่ฟ้าตะวันฟาร์มนะครับ เจ้าของตัวจริงมาอยู่ไปผสมงัว นะครับก็ได้หลานนะครับ นี่น้องนัทสวัสดีครับลูก อายุหลายปานใดแล้ว
16 ปีครับ
16 ปี 16 ปีมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในฟาร์ม
ตัดหญ้าให้วัวครับ
ตัดหญ้าให้วัว <laughs> มีหน้าที่ตัดหญ้าให้วัวนะครับ น้องนัทงัวซุมนี้นี่เป็นงัวที่ เพิ่นเพาะบ่เพิ่น breed บ่ แม่นบ่
เมื่อนี้เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับ
เพิ่นเอาไว้เลี้ยงแม่นบ่
ครับ
เพิ่นบ่ได้ขายแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้แม่นบ่เจ้าของมาแล้วบ่นั่นนะ
แม่นครับ
โอ้เจ้าของมาแล้ว เจ้าของจักให้ทายบ่ให้ทายดอกครับนี่
ให้ทายอยู่ครับ
มาแล้วมาแล้วเจ้าของมาแล้วนะครับโอ้เพิ่นเอางัวไปผสมจริงมา
ครับ
พอดีเลยเดี๋ยวเบิ่ง พ่อพันธุ์เพิ่นนำนะครับนี่ เอาละได้คุยกับเจ้าของแล้วล่ะเพิ่นมาท่านพอดีนะครับนี่ เมื่อกี้ พอเปิดหัวคลิปไปนะครับ ได้หลานชายได้ น้องนัดนะครับพามาเบิ่งหน่อยนึงนะครับโอ้คักคักคักเอาจังซี่เดี๋ยวคุยกับเพิ่นก็ได้เนาะ
อาจารย์ตัวเองบอกเลย
<laughs> สวัสดีครับ โอ้เลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้นะครับมีโอกาสได้มาเบิ่งงัวงามของฟ้าตะวันฟาร์มนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปน้ำเด้ออ่ะเอามาให้เอามาให้เพื่อนก็ได้ให้คุยน้ำเนาะ นะ <laughs> ผู้ใด ว่าบ่เก่งบ่โอ้ยผู้ใดเอาผู้นี้บ่ เอา <laughs> น้องนัดคือเก่า เอาน้องนัดคือเก่า โอ้ยแต่แม่นคักเอาน้องนัดมาเฮานี่ ฟ้าตะวันฟาร์มนะครับหนองจำนักตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบ้าแบบเป็นบราห์มันลอยบ่ครับนี่
บ่ครับเป็นลูกกระทบลูกผสม
อ๋อเป็นลูกผสมบ่ โอ้ย เอาไปผสมมา ค่าผสมจักบาทครับนี่
ค่าผสม700 บาท
700 บาทขนไปน้ำนี่แมันวะ
แม่นครับ
เฮารับประกันเขาบ่
รับประกัน3
สามเทื่อ ป้าคันสามเทื่อบ่ติดเฮาก็บ่ได้หยังที่นี่ค่าน้ำมันรถก็เบิดแล้ว เนาะป้าดลูกกระทบบราห์มันจักเปอร์เซ็นต์ครับนี่
นะครับ
ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับบราห์มัน
มันก็60 70
60 70เนาะเป็น บา KF 68บ่โอ้ย สูงไหมสูงประมาณเท่าไหร่นี่ เจ้าของว่าสูง
ผมสูง175
175นี่ก็ประมาณ155นี่
แม่นครับประมาณ
155 160พุ่นละนี่
งัวยังหนุ่มอยู่ครับ
โอ้งัวยังหนุ่มอยู่เนี่ยเพิ่นก็เว้าเป็นอยู่แล้วล่ะนี่ <laughs> โอ้บ่อยากเข้าคอก งัวจักปีครับนี่
งัวแขวหัวตะโดนครับ2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าโอ้2 ปีกว่าก็สมเป็นแล้วพี่น้อง แต่ว่าสี ทรง คือ บาซินเนาะ
แม่นครับ
โค้งก็ได้บาซิน
แม่เป็นบาซิล
แม่เป็นบาซินเป็นลูกกระทบนะครับ โหนกดีเหลือเกินหัวกระได นะครับค่าผสม700นะครับ ตัวนี้เด้ตัวนี้พอพันธุ์ตัวนี้เด้
ตัวนี้ ราคาเดียวกันครับ
700คือกัน เป็นลูกกระทบคือกันเนาะโอ้ตัวนี้แห้งหัวโหนกพี่น้อง โค้งใหญ่ตัวนี้โค้งใหญ่
อันนี้นาฝรั่ง
คือบอยอุบลเลยเว้ยตัวนี้ <laughs> คือบอยอุบลเลยครับนี่ เอาใส่เลยใส่เลยผมเป็นหยังเพิ่นคุยได้อยู่คุยธรรมดานี่แหละเออคุยกับเจ้าของฟาร์มสันตัว เอาหวัดดีกันอีกเทื่อนึงหวัดดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวแหน่
ครับ เอ้ยว่าไง
ชื่อลังบ่ ชื่อ
ใช่ครับ
ชื่ออย่างครับชื่อ
ชื่อหมอตุ๋ยครับ
หมอตย
ครับผม
อยู่บ้านหนองจำนัก
มันต้องจำหนักครับ
ตำบลหัวเรือเนาะ
ครับครับผม
นอกจากเฮา รับ ผสมโต รับผสมจริงแล้วเฮาก็ยังรับผสมเทียมนำบ่
แม่นครับรักษา
ผสมเอียงนำมันบ่รักษางัวนำบ่
แม่น แม่นครับ
โอ้หมอตย
ครับผม
ฟ้าตะวันฟาร์มนะครับ
ครับผม
ก็พื้นที่หลายปานใดครับเห็นกว้างขวางเหลือเกิน
ไอ้พื้นที่มีหมองงัวอยู่กับหญ้าปลูกหญ้า5 ไร่กว่า
ปลูกหญ้า5 ไร่กว่า
ปลูกหญ้าประมาณ4 ไร่ครับ
4 ไร่มันบ่อ๋อแต่ร่วมงัวอยู่น้ำก็5 ไร่กว่า
ครับผม
อืม ก็คือ โดยหลักๆ แล้วเฮาก็คือรับผสมเทียม
ครับรับผสมเทียมครับผสมจริง
ผสมโตนี่เนาะพ่อพันธุ์สองโตนี่เนาะ
แม่นครับ ต้นนั้นผสมกันได้ครับ
เอาตัวนี้ก็
ลูก
พ่อพันธุ์คือกัน
KF31 ครับ
ลูก KF31 บ่นี่
ครับผม
โอ้ ก็เป็นกระทบคือกันเนาะนี่เนาะ
แม่นครับผสมเองกับมือครับตัวนี้
โอ้ผสมเองเลยตอนนี้ผสมเองเลย ลูก KF31 นะครับ
แม่นครับ
ก็หลักๆแล้วก็คือรับผสมจริงผสมเทียม
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงงัวนำแม่นบ่นี่
แม่นครับผม
งัวซุมนี้นี่ก็คือ
ซุมนี้คือเลี้ยงไว้ไอ้ขาขายแตะลูกผู้ครับ
อ๋อ
ลูกตัวแม่เอาไว้ครับ
คือเลี้ยงเป็นแม่บล็อก
แม่นครับ
แม่นบ่คันได้ลูกบักเถิกเฮาก็ขาย
แม่นครับเอาแต่ตัวแม่ไปครับ
แต่ตัวเมียเฮาเก็บไว้
แม่นครับ
พี่น้องเบิ่งทีละปลูกหญ้า4 ไร่นะครับ แม่บอกมีจักตัวครับ
แม่บอกมีอยู่ 1 2 3 4 4 ตัว
แม่บอก4 ตัว
4 ตัวครับ
ป้าดพี่น้องทั้งนี้มีแต่สีแดงๆ ตัวเมียเบิดเลยบ่นี่ครับนี่
ไอ้ตัวผู้สองตัวครับ
โอ้มีตัวผู้2 ตัว
นี่ครับตัวหนึ่งครับตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
ก็เป็นงัวกลางงัวใหญ่เนาะ
งัวกลางๆเลย
งัวกลางๆเนาะ
แม่นครับงัวกลาง
เฮาบ่ได้ขายเลยเฮาเอาไว้เฮ็ดแม่บอก
ตัวนี้บ่ได้ขายครับ
โอ้บ่ได้ขาย
แม่นครับ
แต่ว่าบักเถิกนี่ขายอายุเท่าไหร่ครับ
ก็2 ปีพุ่นนะครับจังขาย
2 ปียังขาย
แม่นครับ
ราคาก็ขึ้นลงตามราคาตลาด
ตามราคาตลาดครับ
ราคาตลาดเป็นจังไดซุมื้อนี้หมอตุ้ย
ซบเศร้าเลยครับแม่นครับผม
เอาถามเนี่ยในฐานะที่อยู่ในวงการงัวมาดนเนี่ยมันซบเซาย้อนหยัง
ก็ส่งออกนอกบ่ได้ครับ
เวียดบ่มาบ่
เวียดเพิ่นก็ปิดด่านนะครับ
เวียดนามปิดด่าน
แม่นครับเพิ่นปิดด่านส่งออกบ่ได้
เหตุผลหลักๆเลยก็คือส่งออกบ่ได้
แม่นครับ
เวียดนามปิดด่าน
ครับควายเดียวเลยควายให้ส่งออกบ่ได้ครับ
เขาเจ้าจมกันสนั่นเนาะ
แม่นเขาเจ้าจมครับ
ควายน่ะไปจีนแม่นบ่
แม่นครับ
จีนก็ปิดด่านคือกัน
ปิดครับเขาบ่ได้เด้
เป็นหยังเขาคือบ่ให้เอาเข้า
กับบ่ฮู้คือกันครับไผก็จมหมดทุกคน
แต่ว่างัวเนี่ยส่วนมากจะไปทั้งเวียดแม่นบ่
แม่นครับเวียดกับเขมรครับ
เวียดกับเขมรเขมรก็ปิดคือกันบ่
ครับเขมรนี่มาซื้ออยู่ครับซื้ออยู่ตลาดอุบลครับ
อ๋อแต่เขมรยังพอไปได้แต่มันบ่กว้างคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ตลาดมันบ่กว้างคือเก่าแต่ก็จะขึ้นจะลงเฮาก็ยังเลี้ยงอยู่
ก็เลี้ยงคือเก่าครับ
พัฒนาอยู่คือเก่า
ก็เลี้ยงเป็นอาชีพนะครับ
โอ้เลี้ยงเป็นอาชีพเลย
ครับผม
เลี้ยงงัวเป็นอาชีพอยู่ได้บ่ผมถามอีหลี
อยู่ได้ครับเฮาก็ขายขี้มันนี่ครับเลี้ยงมันนำเนี่ย
ฮะ
ขายขี้มันนี่ครับ
ขายขี้งัว
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเลี้ยงงัว
ครับขายขี้ครับผม
ปีนึงผมถามเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยงัวประมาณจักตัวนี่
ว่าอยู่ทั้งนี้16ตัวครับ
16 ตัวแม่นบ่
ครับผม
16 ตัวนี่ขายขี้มันปีละหลายปานใด
ไอ้ฟังทั้งนี้ขายอยู่700กว่าสอบครับ
700กว่าสอบสอบละ
สอบละ35 บาท
35 บาทก็ตกอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท 25,000เนาะ
ครับ
ปีนึง
ครับ
ปีนึงขายขี้งัวได้ 70กว่าสอบประมาณปีละ
บ่ 700กว่าสอบ
700กว่ากี่สอบฮะ
700 หา800ครับ
700สอบ
แม่นครับ
200,000กว่า
บ่ครับสอบละ35 บาท
35 บาท
แม่น
700
35 100สอบก็3,500ครับ
100สอบ 3,500
ครับ200สอบก็
20,000กว่า
แม่นครับผม
20,000กว่าบาทเนาะ
20,000กว่า
โอ้คิดว่า200,000กว่า
บ่ครับ
สิพาเสียฉลองไปเลี้ยงวัวแล้วเนี่ย <laughs>
ครับ
โอ้ยคักหลาย นอกจากนั้นก็ยังมีลูกตัวผู้อีกที่เขาขายออกแม่นบ่ในแต่ละปีเนาะ
แม่นครับ ครับ ก็ขายครับขายขี้นำแหน่เราก็รับจ้างผสม นำแหน่ครับก็พออยู่ได้ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเขามีพ่อพันธุ์รับผสม
ครับผม
มีเงินซื้อหัวอาหารเราก็บ่ซื้อ
แม่นครับก็ซื้อคือเก่าครับงัวผู้ไปเลี้ยง
โอ้
ม่วนนี่ครับ
งัวพ่อพันธุ์ก็ต้องกิน
กินคือกันครับเพราะว่าเราก็ต้องเอาออกไปผสมข้างนอก
บำรุง
พอได้มาซื้ออาหารให้ตัวแม่กินนำครับ
ครับพี่น้อง เลี้ยงงัว10กว่าโตขายขี้ปีละประมาณ
ครับ
20,000 กว่าถึง 30,000 นี่แหละเอา
ครับ
เนาะ แล้วก็ รับผสมน้ำนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกตัวผู้ก็ คันเป็นตัวผู้ขุนให้ครบ2 ปี
คุณครับครบ2 ปีก็ขายออกครับผม
ขายออก
ครับผม
ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
ก็ได้อีกทางหนึ่งครับ
นอกจากรายได้จากขายขี้รับผสมขายงัวบักเถิกแล้วอีกอาชีพหนึ่งก็คือนี่พี่น้องนี่
ครับ ครับ
นายฮ้อย
เป็นนายฮ้อย
เป็นนายฮ้อยแม่นบ่พามาเบิ่งเนี่ยราคางัวซุมื้อนี่มันเป็นอย่างไรจากนายฮ้อยผู้คำวอด
นายฮ้อยครับ ครับ
ผู้เลี้ยงงัวเป็นอาชีพพี่น้องนี่
ครับ
งัวซุมนี้เฮาซื้อมา
ซื้อมาครับ
ขายไป
ซื้อมาขายไปครับ ซุมนี้ครับ
ครับ นี่ส่วนมากจะเป็นงัวเถิกแม่นบ่
แม่นครับงัวเถิกหลายครับ
เป็นหยังคือบ่เอางัวแม่มาขายนำ
เพราะว่าถ้างัวแม่ก็เอามาอยู่ครับแต่ว่าเราก็ เน้นแต่พวกอ้วนๆครับงัวแม่ งัวแม่เน้นงัวอ้วน
ซุมนี้เขาซื้อไปขุนบ่หรือจังได
แม่นครับเขาเอาไปขุนครับลางเทื่อเราก็ขุนไว้นำครับ
ขุนให้มันอ้วนแม่นบ่
ครับให้มันอ้วนประมาณ
คือตัวใดมันเห็นโค้งเขาก็ขุนซะก่อน
ครับแม่นครับ
แล้วตลาดหลักๆก็คือเขาไปขายที่
ไป ยโสครับตลาดเชียงหวางครับ
ไปขายเชียงหวางเลยบ่
แม่นครับ
บ้านเฮาบ่ได้ขายบ่
ผมเอางัวแม่ไปครับบ้านเราครับ
โหบ้านเฮาเอางัวแม่ไปคันมีงัวแม่เฮาเอาไปตลาดบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อยู่วลินนี่เนาะ
แม่นครับ
แต่คันทึกๆหลายๆแนวนี้ก็ไปพุ่นเลย
ครับ
ยโสธร
ยโสครับ
เอาให้ผมถามราคาเนี่ยบัดตอนนี้นี่งัวรุ่นนี้นี่
ใช่ครับ อยู่ประมาณ12,000กว่าบาทครับ
ฮะ
12,000กว่าครับ
ป้าดพี่น้อง
ซื้อมา12,000
ซื้อมา 12,000
12,700ครับ
ถามเป็นความฮู้แน่
ครับ
ไปฮอดยโสเฮาไปตั้งเท่าไหร่
ไปฮอดยโสมีเฒ่าแก่เพิ่นก็รองรับนะครับ
โอ้
ครับ
มีเท่าไหร่เอาเบิดที่ซั่นน่ะ
แม่นครับเอาไปส่งเพิ่นครับ
โอ้
เพิ่นจะให้ตัวละนะครับ
ครับ ถามราคาเฉลี่ยเนี่ย
เฉลี่ยมันก็
กำไรอยู่กำไรเฉลี่ยอยู่ประมาณ
กำไรอยู่เฉลี่ยแต่ต่อเที่ยวครับ
ครับ
อยู่วาง10,000 บาทนี่ครับ
10,000 บาทเอาไปจักโต
มื้อนี้มีอยู่20กว่าตัวครับ
เอาไปเบิดนี่บ่จังได้10,000
แม่นครับ บ่ได้เอากำไรหลายครับเพราะว่าส่วนมาก ส่งเถ้าแก่เพิ่นขอเพิ่นตัวละ500ครับ
ขอตัวละ500แล้วน้ำมันรถเฮาไปซื้อเด้
แม่นครับ
รวมกันในนั้นเลย
ก็ อยู่ในหั้นเด้ครับบ่ เฮาก็ขาย ตัวอื่นอีกต่างหากครับ
โอ้แต่ว่าคันอีหลีแล้วเฮาได้บ่พอ500เด้คืองัวแต่ละตัวเฮาซื้อมาแต่ละพื้นที่แม่นบ่
แม่นครับ
เฮาก็ต้องเสียค่าน้ำมันรถไป
แม่นครับ
ขนมาอีกไปซื้ออีกแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ เบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยได้นะครับแต่ว่าเราก็พอเฮ็ดไปใครก็อยู่ซื่อๆครับ
แล้ว เดือนนึงไปจักเทื่อ
ไอ้ ผมไปทุกวันจันทร์ครับวันอังคารผมกลับ
ไปทุกวันจันทร์ก็คือไปประมาณเดือนนึงตีสัก4
ครับ
ครั้งเนาะ
4เทื่อครับ
ก็ประมาณ 10,000 บาท
ก็
กำไรเฉพาะส่งเถ้าแก่
ครับแต่ต่อเที่ยวครับ
ก็คือ 10,000 บาท
ครับผม
จากต้นทุนที่เราซื้อมาเนาะ
ครับผม
แล้วบัดนี้ค่าน้ำมันรถเฮาบ่ทันร่วมไปยโสได้กลับอีกต่างหาก
ไอ้ เที่ยวละ 3,500 ครับ
น้ำมันรถน่ะ
ไอ้ รวมเหมาใส่รถ6ล้อไปเลยครับ
โอ้แล้วเฮาเหมารถเขา
แม่นครับผม
เฮาก็ต้องเอามาหักจาก10,000ออกอีก
ก็หักเอาอีกครับ หักเอาอีก ก็บ่ค่อยได้ดอกครับ
คือว่าได้10,000 เต็มๆพี่น้อง
บ่ครับ
เอามาเบิ่งตัวนี้นี่นี่ซ้ำนี่ราคาเท่าไหร่นี่ถ้า
มาหักเอาอีกครับ ตัวนี้ซื้อมาแพงอยู่ครับซื้อ 15,000
15,000
ครับผม
เกิดเฮาไปขายอยู่ตลาดวลินนี่จะได้ประมาณจักเท่าไหร่
คือว่าเรียนก็แล้วแต่ คือกันครับลางเทื่อก็ได้ 16,000 17,000จั่งซี้ครับ
ก็ได้บ่ลุบมีบ่
มีครับมื้อวานนี้ดุบไปหมื่นครับซื้องัวเนื้อมาขายครับ
เมื่อวานอยู่ตลาดวลินแม่นบ่
อยู่ตลาดวรินทร์ครับเอางัวไป10ตัว ดุบ8,700ครับ
ลุบ 8,700
แม่นครับผม
เป็นอย่างคือขายสั่นลุบนะ
มันก็ขายออกครับเอามาหมุนเอาใหม่ครับ
หมุนตัวใหม่เพื่อสิได้ทั้งอื่นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อุ้ยพี่น้อง
เราก็มาหมุนเอา
อย่าคิดว่าได้อย่างเดียวเด้ออาชีพนายฮ้อย
ครับดุบคือกันครับ
ลุบก็มี
ครับผม
นี่ซื้อมาเบิ่งน้องน้อยตัวนี้นี่
มัก
เสีย
งอถือเรามาเอาบอกเขานะ
นี่ล่ะเสียฉลองชัยว่ามักตัวน้อยๆตัวนี้นี่จักบาทนี่
ใช่ครับ
พ่อหมื่นบ่นี่
ใช่ครับ
นี่ตัวริมสุดนี่
ตัว
ตัวแม่บ่
น้อยบ่ครับ
นี่ละบักเทิกน้อยนี่ละ
ตัวเถิกนี่บ่ครับ
แม่นนั่นล่ะ
ซื้อ 8,000 กว่าบาทครับ
ซื้อ 8,000 8,000 กว่า
ครับผม
กว่าเท่าไหร่ครับนี่
ซื้อ8,700ครับ
8,700
ครับผมมันในราคาเฉลี่ยกันไปเบิดนะครับ
โอ้
ม่วนนี่ได้
แม่น้อยนี่เท่าไหร่
ตัวนั้นซื้อมา 8,500 ครับตัวนี้นะครับ
เป็นราคาอยู่ตอนหลังว่าน้อยๆก็ได้
แม่นครับ ซื้อ 8,500 ครับ
ตัวนี้ตัวเมียเด้
ครับตัวเมียครับ
โอ้
ซื้อ 8,500 ครับ
8,500ก็
ครับผม
พอซื้อไปเลี้ยงอยู่เนาะ
ครับ
ก็ตกถึงมือคนซื้อก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่า
9,000 กว่าครับ
ต่อรองกันได้เนาะ
แม่นครับ
คันไปอุบลนี่อาจจะบ่พอ 9,500 ก็ได้ก็ขายแม่นบ่
แม่นครับใน500-600 700-800ก็ขายแล้วครับ
ตัวนี้ซื้อมา 8,500 เอาพี่น้องนี่เอา
ครับ คู่มื้อนี้เศรษฐกิจมันก็บ่ดีครับ
งวดจักปีครับนี่ประมาณ
งัว5 เดือน6 เดือนครับ
งวด6 เดือนซะเนาะตี 6 เดือนเนาะสูงประมาณ
ครับผม ครับผม แม่นครับ
จัก130
บ่ครับ110ครับ
110
110ครับ
สูง 110ตัวนี้
ครับผม
หมอตวยบอกว่าอยู่ทุนมา 85 เอาผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวจังโทรหาหมอตวยเด้อเผื่อตัวนี้บ่ได้ไปยโส
แม่นครับ ครับผม
เพราะว่าบ้านเฮากับวันพุธพุ่นเนาะ
แม่นครับผม
พุธกับอาทิตย์เนาะบ้านเฮาเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพพี่น้องที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ครับผม ครับ
ก็คือเป็นหมอรับผสมเทียมรักษาวัว
ครับผม
แล้วก็มีพ่อพันธุ์รับผสมจริง
ครับ
นะครับเป็นนายฮ้อย
ครับ
นะครับในเมื่ออยู่นำงัวต้องเอาเบิดทุกทางเนาะหมอตุ๋ยเนาะ
เบิดทุกทางครับ เอาเบิดทุกทางครับ
เอาเบิดทุกทางบ่มีพ่อพันธุ์ควายแม่นบ่
ครับผม ควายก็มีครับ
ควายนั่นเป็นพ่อพันธุ์บ่นั่น
แม่นครับ
โอ้
ครับผม
พ่อพันธุ์จักปีแล้วนี่
ตัวนี้สิ4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ครับผม
ก็ถือว่าแบบบ่ได้แบบเลิศเลอ perfect คือฟาร์มใหญ่เขาเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่นครับ แม่นครับ
แต่ก็ทรงดีอยู่
ครับ
ทรงดีอยู่แต่ว่าบ่แบบใหญ่คือฟาร์มใหญ่ๆเขารีดน้ำเชื้อ
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวนี้รับผสมจักบาทครับนี่
1,000 บาทครับ
1,000 บาท
ครับผม
แพงกว่างัวบ่ควายนี่
แม่นแม่น แม่นครับผม
โอ้แพงกว่างัว
แพงกว่าครับ
แต่ว่าตันดีได้อล่ะพี่น้อง
ครับ
โอ้ตันดีก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ควายบ้านๆนะครับพี่น้องแบบพอได้
ครับผม บ่ได้ perfect ปานใดครับ
perfect คือฟาร์มใหญ่ๆตัวละ
ครับผม
5 ล้าน 10 ล้านเขาเนาะ
ครับ
รับผสมพันธุ์เดียวนะครับ
ครับผม
ควายราคานี่หมอตุ๋ย
ใช่ครับ
ซุมือนี่เกิดซื้อขายกันเขาซื้อก็ขายกันประมาณเท่าไหร่
เขามาถามซื้อ50,000 บาทครับ
ตัวนี้ 50,000
ครับผม เขามาถามซื้อแต่ว่า
ตะกี้ตอนควายแพงๆ
ครับ แต่กี้ ตอนควายแพงๆผมซื้อมา80,000 กว่าครับ <chuckles> 80,000 กว่า
เขาคือให้กำไรเฮาหลายแท้
ครับ <chuckles> ได้กำไรหลาย
โอ้พี่น้องผมพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งฟาร์มวัวของหมอตุ๋ยนะครับก็คือฟ้าตะวันฟาร์มบ้านหนองจำนักตำบลหัวเรือนะครับ
ครับผม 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 ครับผม
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากฮู้อยากศึกษาเพราะว่าถือว่าเป็นผู้มีวิชามีประสบการณ์นะครับเรื่องการเลี้ยงงัวเนาะ
ครับ ครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บในเขตอุบลเฮา
ครับผม เขตอุบลครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อหมอตุ๋ย
ติดต่อ ครับ
เบอร์โทร
087 ครับ 247 5239 ครับ
ครับมีงัวอยากผสม
ครับ
เฮารับผสมฮอดบ้าน
ครับผม
ในเขตอุบลเนี่ยคือรอบๆเมืองอุบล
แม่นครับ
ไกลหลายมันก็ต้องบวกค่าน้ำมัน
แม่นครับ
ถามว่าไปบ่บุญทลิกไป
ไปครับ แต่ว่าบวกค่าน้ำมัน
บวก <laughs> ขอบคุณหลายๆหมอตุ๋ยที่มาเว้าเรื่องเล่าชีวิต
ครับผม ครับ
ในการเลี้ยงงัวสู่ฟังเนาะ
ครับผม
ครับก็ผู้ใดอยากคุยนำผู้ใดเห็นงัวหมอตุ๋ยงามๆ
ครับ
สนใจตัวนั้นตัวนี้ก็จังทักมาคุยกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ขอบคุณอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผม